สวัสดีครับ พบกับผม ตรอง How to go home ช่องของผมจะพูดในเรื่องของจิตวิญญาณ วิทยาศาสตร์ และธรรมชาติครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ชีวิตของคุณในบางช่วงเหมือนถูกกำหนดไว้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวต่างๆ บางคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณในเวลาที่เหมาะสม ราวกับว่ามันจะต้องเกิดขึ้น แม้ว่าคุณจะพยายามที่จะหนี หรือจะเลี่ยงมันก็ตาม ผมอยากจะถามทุกคนครับว่า ไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย หรือนักปรัชญาต่างๆ ที่กำลังถกประเด็นกัน ในปัจจุบันณตอนนี้นะครับ คือคำถามว่า โลกที่เราอยู่ในตอนนี้ เป็นโลกแห่งความจริง หรือเป็นโลกแห่ง simulation ที่ถูกออกแบบเพื่อเรากันแน่ครับ ผมอยากให้ทุกคนลองคิดตามดูนะครับ ในจักรวาลของเรานะครับ ที่ทำงานด้วยกฎต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกฎของแรงโน้มถ่วง กฎของสนามแม่เหล็ก และอื่นๆ ซึ่งมีความแม่นยำและครอบคลุมในโลกของเราครับ ไม่ว่าจะทำการทดสอบหรือการวิจัยด้วยวิธีต่างๆ ก็ได้ผลเหมือนเดิม ผมขอยกตัวอย่างครับ กฎของนิวตันครับ ที่ค่าของแรงโน้มถ่วงของโลก หรือค่าความเร่งของแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ย หรือค่า G นะครับ ในทางฟิสิกส์ มีค่า เก้าจุดแปดหนึ่ง เมตรต่อวินาทีกำลังสอง หรือว่าความเร็วของแสงที่มีค่าเท่ากับ สามคูณสิบกำลังแปด เมตรต่อวินาทีเนี่ยนะครับ มีค่าคงที่แค่ค่าเดียว หรือยกตัวอย่างเช่น โครงสร้างของอะตอมนะครับ ที่เกิดขึ้นโดยมีพันธะยึดเหนี่ยวนะครับ และรวมถึงกฎของควอนตัมครับ ที่มีในเรื่องของ Superposition หรือ Entanglement จากทั้งหมดที่ผมได้กล่าวมา ค่าต่างๆถูกกำหนดอย่างไว้อย่างพอดีเลยใช่ไหมครับ ซึ่งไม่ได้แตกต่างจากค่าใน game หรือค่าโปรแกรมที่กำหนดไว้มากเท่าไหร่ มันก็เป็นคำถามที่ย้อนกลับมาครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา มันบังเอิญจริงๆหรือไม่ครับ ในทฤษฎีควอนตัมฟิสิกส์นะครับ โดยเฉพาะ ปรากฏการณ์ Double Slit Experiment หรือ การทดสอบช่องคู่นะครับ ซึ่งเมื่อเรายิงลำแสงโฟตอน ผ่านตัวช่องคู่นี้นะครับ สิ่งที่ปรากฏบนกำแพงกลับเป็นอนุภาคนะครับ สิ่งนี้ เราคิดได้อย่างไรครับว่า สิ่งที่เราออยปล่อยออกไปนะครับเป็นแสงแต่ว่าสิ่งที่ปรากฏออกมาเป็นอนุภาค นั่นหมายความว่าในทางควอนตัมฟิสิกส์นะครับ เมื่อ มันมีสองสถานะ นั่นก็คือ ส่วนที่เป็นคลื่นหรือลำแสง และ ส่วนที่เป็นอนุภาค จะเกิดขึ้นต่อเมื่อเราสังเกตมันครับ ก็คือขึ้นอยู่กับความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในตอนที่เราทำการ measurement มันหรือว่าวัดหรือสังเกตมันครับ เช่นเดียวกับโลกแห่งเกมครับ ฉากก็จะโหลด ก็ต่อเมื่อ ผู้เล่นไปถึง ผมขอยกตัวอย่างครับ การเลือกอาชีพของตัวละคร นั้นมีหลาย หลายอาชีพมากนะครับ จาก Beginner นะครับ โดยที่ จะมีภารกิจในแต่ละ อาชีพที่เราเลือก หรือ Quest ต่างๆนะครับ หรือภารกิจที่เราจะต้องทำ นะครับ เพื่อที่จะ ผ่านบททดสอบนั้น หรือว่า Quest นั้นๆ เพื่อเก็บค่าประสบการณ์ หรือภาษาในเกมเราเรียกว่าค่า อี เอ็กซ์ พี นะครับ และ ยกระดับนะครับ ในค่าต่างๆของตัวละครไม่ว่าจะเป็น ค่าโจมตี ค่าป้องกันนะครับ หรือว่าค่าที่เป็นเป็น Special Attack หรือว่า Special Defense นะครับ รวมทั้ง skill ที่จะใช้ในแต่ละอาชีพนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Passive หรือ Active ก็ตามนะครับ ซึ่งมันก็เหมือนกับในชีวิตของเราครับ เมื่อว่าเราจะเจอปัญหาอะไรนะครับ มันก็จะเป็นประสบการณ์ของคุณในเรื่องนั้นๆนะครับ สิ่งที่ได้คือว่าคุณลองคิดตามดูครับว่า ปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่ตอนนี้ มัน ให้ประสบการณ์อะไรกับคุณ นะครับ สุดท้ายครับ ล้วนเกิดจากการตัดสินใจของคุณ และ สติการรับรู้ของเราครับ ในโลกแห่งความจริงของเราครับ เหตุการณ์หรือปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำๆ ไม่ว่าจากความสัมพันธ์ บทเรียน หรือความรู้สึกที่หวนกลับมา เหมือนเกิดขึ้นซ้ำๆ จนกว่าคุณนะครับจะผ่านบททดสอบนี้ไปให้ได้ เพื่อ พัฒนาตัวเองและเติบโตครับ ถ้ามองในมุมของ game คือคุณยังไม่ผ่านด่านหรือว่า quest ของคุณครับ เพราะฉะนั้นครับคุณจะต้องทำ quest ให้ผ่านหรือบรรลุวัตถุประสงค์ของ quest นั้นให้ได้ครับ และสามารถมองในมุมของธรรมชาติครับ หรือเราเรียกว่ากรรมครับ ในอดีตชาติคุณอาจจะยังไม่ผ่านบททดสอบนี้หรือว่า quest เหล่านี้ ซึ่งในภพปัจจุบัน ในการเกิดของคุณในปัจจุบันคุณจะต้องกลับมาเจอนะครับ กลับมาเจอปัญหาเดิมในอดีต หรือในอดีตชาติที่คุณยังไม่สามารถผ่านไปได้ จนกว่าคุณจะผ่านมันไปให้ได้ แล้วก็เติบโต และก็พัฒนาตัวเอง เพื่อการเติบโตทางจิตวิญญาณครับ โดยผมนะครับจะเปรียบเทียบตัวคุณเหมือนกับตัวคุณใน game นะครับ หรือเป็นบทบาทสมมุติทาง simulation ร่างกายก็เป็นเหมือนกับอวตารใน game บุคลิกก็เป็นเหมือนตัวละครใน game ชีวิตก็เป็นเหมือนพล็อตเรื่องใน game และสุดท้ายครับ บทเรียนนั่นก็คือ quest ของ game นั้นๆครับ ทุกๆฉากที่ออกแบบมาครับ สุดท้ายนะครับ ก็เกิดจากการตัดสินใจของคุณ โดยที่มีความเป็นไปได้ต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตาม ซึ่งภายในใจของคุณที่เกิดขึ้นนะครับ ที่จะผ่านประสบการณ์นี้ไปได้ ไม่ว่าจะเป็นความกลัวหรือความกล้า การหนีหรือการเผชิญหน้า การทำซ้ำหรือการเปลี่ยนแปลง สิ่งเหล่านี้ครับ ในสองตัวเลือกขึ้นอยู่กับคุณ อย่างชัดเจนเลยครับ สุดท้ายครับ ไม่ว่าโลกนี้จะเป็นโลกจริง หรือโลกแห่ง simulation ความจริงที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงครับ คือคุณเกิดมาจะต้องใช้สติ และการเลือกเส้นทางของตัวเอง สิ่งที่ผมอยากจะฝากทุกคนครับ นั่นก็คือ ถ้าโลกนี้เป็นโลกแห่ง simulation คุณกำลังเล่นชีวิตของคุณ หรือ ยอมปล่อยให้มันเล่นตัวคุณอยู่ตอนนี้ครับ